สวัสดีครับ ก็ในวิดีโอตอนนี้นะครับ ก็จะมา คำนวณเกี่ยวกับ time value of money กันนะครับ ก็จะเป็นโจทย์ที่ หาเกี่ยวกับ พี วี นะครับ หรือ present value กันนะครับ ก็ในทั้ง อี พี นี้นะครับ ก็จะเป็นโจทย์หา พี วี ทั้งหมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับผม ตัวอย่างนะครับ ต้องการเก็บเงินสำหรับใช้จ่ายเมื่อเกษียณอายุอีก สามสิบ ปีข้างหน้านะครับ มูลค่า สาม ล้านบาทคาดว่าสามารถลงทุนได้ผลตอบแทนนะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อยากทราบว่าต้องเริ่มต้นลงทุนทันทีเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ครับเราก็มาดูกันนะครับว่าเรารู้ตัวแปรอะไรบ้างนะครับ อันแรกนะครับ เราต้องการเงินสำหรับใช้จ่ายในอีก สามสิบ ปีข้างหน้านะครับ ก็คือตัวแปร n นะครับ เท่ากับ สามสิบ นะครับ มูลค่า สาม ล้านบาทนะครับ สาม ล้านบาทก็คือเป็นมูลค่าในอีก สามสิบ ปีข้างหน้าถูกไหมครับ ซึ่งก็จะเป็นค่าเป็นบวก สาม ล้านนะครับผม และนะครับคาดว่าได้รับผลตอบแทนนะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็คือตัวแปร I per Y นั่นเองนะครับ สุดท้ายนะครับอยากรู้ว่าต้องเริ่มต้นลงทุนณปัจจุบันนะครับ ก็คือ พี วี ถูกไหมครับ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ โจทย์นะครับตัวอย่างนี้นะครับไม่ได้ระบุเกี่ยวกับ พี เอ็ม ที มานะครับ ก็ พี เอ็ม ที มีค่าเท่ากับ ศูนย์ นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทำการใส่ค่านะครับกันนะครับผม อันแรกนะครับ สามสิบ นะครับ n นะครับ อัตราดอกเบี้ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบสอง i per y นะครับ รู้ค่า เอฟ วี นะครับ มีค่าเท่ากับ สาม ล้านนะครับ สาม ล้านแล้วก็ เอฟ วี สุดท้ายเราต้องการหา พี วี ก็ไปที่ compute พี วี ออกมานะครับ คำตอบที่ได้นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับนะครับ ลบหนึ่งแสน หนึ่งร้อยสามสิบสาม นั่นเองนะครับ ก็เป็นเงินที่เราต้องลงทุนนะครับ ซึ่งเราลองมาดูสัญลักษณ์กันนะครับ ว่าถ้าเราให้การลงทุนนะครับ เป็นเงินที่ออกก็คือมีค่าเป็นลบถูกไหมครับ แล้วก็เงินที่เข้าตัวเราหรือว่าเงินที่เราได้รับก็เป็นบวกนั่นเองนะครับผม ก็สอดคล้องกันครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ หลังจากเราทำโจทย์ทุกข้อเสร็จเรียบร้อยนะครับ อย่าลืมนะครับ กด เคลียร์ก่อนนะครับ ที่เราจะไปข้อถัดไปไปที่ second นะครับ แล้วก็ เอฟ วี นะครับ โจทย์ข้อถัดมานะครับ ข้อที่สองนะครับ ถ้าเราตั้งเป้าหมายนะครับ ที่จะลงทุนให้เงินเติบโตนะครับ เป็น ห้า ล้านบาทในระยะเวลา ยี่สิบ ปีนะครับ โดยลงทุนทุกๆสิ้นปีนะครับ ปีละ หกหมื่น บาท โดยมีผลตอบแทน สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อยากทราบว่าต้องเพิ่มลงทุน ต้องเพิ่มเงินทุนณ ณ ปัจจุบันอีกเท่าไหร่นะครับ จึงจะสามารถบรรลุเป้าหมายดังกล่าวได้นะครับ เราก็มาดูกันนะครับในแต่ละตัวแปร อันแรกเรารู้อะไรครับ ลงทุนให้เงินโตเป็น ห้า ล้านบาทนะครับ ในเวลา ยี่สิบ ปี อันนี้เป็นการบอกอะไรครับ เป็นการบอก เอฟ วี ถูกไหมครับ ว่าเราต้องการมีเงินเพิ่ม ห้า ล้านบาทในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า เรารู้ตัวแปร N ถูกไหมครับ โดยลงทุนทุกๆสิ้นปีนะครับ อันนี้ keyword นะครับผม ทุกๆสิ้นปีนะครับ ก็คือ พี เอ็ม ที นะครับ ถูกไหมครับ ปีละ หกหมื่น บาทนะครับ ซึ่งเป็นการลงทุนถูกไหมครับ เป็นเงินที่ออก ออกจากตัวเรานะครับ ก็เครื่องหมายติดลบนะครับ และวงเล็บเอาไว้นะครับ โน้ตเอาไว้ว่าเป็นแบบ ending นะครับ อัตราดอกเบี้ยนะครับ ผลตอบแทน สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็คือ I per Y นะครับ และอยากรู้ว่า พี วี นะครับ เงินทุนที่เราต้องเพิ่ม มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ เราก็ดำเนินการเลยครับ ยี่สิบ นะครับ N สิบสอง I per Y นะครับ และเครื่องนะครับ พี เอ็ม ที เป็นโหมด อี เอ็น ดี นะครับ ไม่มีอะไรขึ้นมา ตอนนี้เป็น อี เอ็น ดี อยู่แล้วนะครับ เราก็ไปที่ หกหมื่น เปลี่ยนเป็นลบนะครับ และเก็บไว้ที่ พี เอ็ม ที และสุดท้าย เอฟ วี มีค่าเท่ากับ ห้า ล้านนะครับ หลังจากนั้น compute นะครับ พี วี นะครับผม ก็จะได้ พี วี ออกมานะครับ เท่ากับ ลบ เจ็ดหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ แล้วก็มีเครื่องหมายดอกจันนะครับ เป็นค่าที่มาจากการคำนวณครับผม แสดงว่านะครับ ถ้าเราอยากมีเงิน ห้า ล้านบาทนะครับ ณ สิ้นปีที่ ยี่สิบ นะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ เราก็ต้องเพิ่มทุนอีก เจ็ดหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาทนั่นเองครับผม โอเคนะครับ ก็ก่อนเริ่มข้อถัดไปทุกครั้งนะครับ อย่าลืมเคลียร์ค่านะครับ โจทย์ข้อถัดมานะครับ โครงการลงทุนหนึ่งนะครับ มีอายุ สิบ ปีนะครับ คาดว่าสามารถที่จะตอบผลตอบแทนนะครับ กับนักลงทุนทุกสิ้นปีปีละ หนึ่งพัน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ หากคาดหวังผลตอบแทนที่ได้นะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เราควรจ่ายเงินลงทุนกับโครงการนี้ไม่เกินเท่าใดนะครับ มาดูกันนะครับ อันแรกนะครับ โครงการ อายุ สิบ ปีนะครับ ก็ตัวแปร n นะครับ คาดว่าจะจ่ายผลตอบแทนให้กับนักลงทุนทุก สิ้นปีนะครับ อันนี้ก็เป็น พี เอ็ม ที ถูกไหมครับ จ่ายให้กับนักลงทุนก็คือเราได้รับมาถูกไหมครับ เป็นบวก หมื่น นะครับ และเป็นแบบ ending ด้วยนะครับ อัตราดอกเบี้ยนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ I per Y นะครับ และสุดท้ายนะครับ ถามว่าเราควรลงทุน ณ ตอนนี้เท่ากับเท่าไหร่ก็คือ เอฟ วี มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ คือสิ่งที่โจทย์อยากรู้จริงไหมครับ อันนี้ไม่ได้บอก เอฟ วี มานะครับ ก็ เอฟ วี มีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นในการคำนวณกันนะครับ เราก็ใส่ สิบ นะครับ n นะครับ แปด I per Y แล้วก็ พี เอ็ม ที มีค่าเท่ากับ หมื่น เอฟ วี มีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ ก็ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ Compute นะครับ พี วี ซี พี ที พี วี นะครับ ก็จะได้ พี วี ออกมานะครับ มีค่าเท่ากับ หกหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย นั่นเองนะครับ แสดงว่าถ้าเราต้องการ นะครับ ผลตอบแทน แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ก็ ไม่ควร จ่ายเงินลงทุนนะครับ ไม่เกิน หกหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย นั่นเองนะครับ โอเคนะครับผมก็จบข้อแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ เคลียร์ค่านะครับผม โอเค เรามาข้อที่สี่กันนะครับ ข้อที่สี่นะครับ ถามว่าระหว่างรับบำนาญทุกต้นปีนะครับ keyword นะครับ ทุกต้นปีปีละ สามแสนหกหมื่น บาท เป็นระยะเวลา ยี่สิบ ปีนะครับ กับการเลือกรับบำเหน็จนะครับ เราควรเลิกรับบำเหน็จ ก็ต่อเมื่อได้รับบำเหน็จอย่างน้อยเท่ากับเท่าไหร่ ในกรณีที่สามารถลงทุนได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับผม โอเคนะครับ เราก็เคลียร์ค่าเก่าเรียบร้อยนะครับ เรามาดูกันนะครับ รับบำนาญทุกต้นปีนะครับ ปีละ สามแสนหกหมื่น บาทนะครับ ก็คือเป็นการบอกค่า พี เอ็ม ที มาให้นะครับ รับบำนาญก็เป็นบวก สามแสนหกหมื่น เป็นแบบ begin นะครับ เป็นระยะเวลา ยี่สิบ ปีนะครับ ก็คือตัวแปร n นะครับ แล้วก็รู้อัตราดอกเบี้ยนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ก็คือตัว ไอ วาย นะครับผม เอฟ วี ไม่ได้บอกอะไรมานะครับ ก็ใส่มีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มคำนวณการนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ว่าโจทย์ข้อนี้เป็นแบบ บี จี เอ็น นะครับ ถ้างั้นเราอย่าลืมไปเซตนะครับ จาก ending ให้เป็น begin ก่อนไปที่ second นะครับ พี เอ็ม ที แล้วก็จาก ending นะครับ ก็กด set นะครับ เปลี่ยนเป็นแบบ begin นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เครื่องก็จะแสดงข้อความด้านบนแบบ begin ไว้นะครับผม ถัดมานะครับ เรารู้ตัวแปรอะไรบ้างครับ n มีค่าเท่ากับ ยี่สิบ นะครับ อัตราดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ แล้วก็ พี เอ็ม ที มีค่าเท่ากับบวกนะครับ สามแสนหกหมื่น นะครับ เป็น พี เอ็ม ที และสุดท้ายต้องการคำนวณ พี วี นะครับ compute พี วี เราก็จะได้ค่าออกมานะครับ มีค่าเท่ากับนะครับ สี่ล้านนะครับ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสิบห้า นั่นเองนะครับผม แสดงว่านะครับในการที่เราจะ รับบำเหน็จนะครับ ก็คือควรที่จะได้รับบำเหน็จ มากกว่า สี่ล้านเจ็ด แสนหนึ่งหมื่น นะครับ เพราะถ้าได้ ได้น้อยกว่านี้นะครับ เราก็เลือกที่จะรับบำนาญก็น่าจะคุ้มค่ากับเรามากกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นโจทย์ในเรื่องของการ วิเคราะห์นะครับ ว่าระหว่างทางเลือก A กับทางเลือก B นะครับ ทางไหนที่จะให้ผลตอบแทนที่ ที่ดีกว่ากันนะครับ โอเคนะครับผม